เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพู นักโหราศาสตร์ที่ปรึกษาธุรกิจและเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านหนังสือเล่มนี้สามร้อยยี่สิบนะครับติดต่อสั่งซื้อได้ที่ คนคอมบิส สำหรับท่านผู้รับชมทางเพจอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพู อย่าลืมกดติดตามแล้วกด See First หรือโพสต์เห็นก่อน ส่วนผู้รับชมทาง YouTube ก็เช่นเดียวกันครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งกุ้งกริ้ง แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ที่นี่คือช่องสมเจต Channel ที่รวบรวมสาระความรู้ทั้งโหราศาสตร์ดูดวงฮวงจุ้ยพิธีกรรมความเชื่อไม้มงคลและ เศรษฐกิจการเงินจากการศึกษาค้นคว้า และประสบการณ์การทำงานกว่า ยี่สิบ ปีของผมครับอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูย้ำชื่อ กลัวท่านไม่รู้จัก ส่วนคนที่รู้จักก็กลัวว่าจะจำไม่ได้ เป็นประจำทุกปีครับ ผมจะทำคลิปทำนายดวงเมืองหรือชะตาแผ่นดินโดยใช้หลักโหราศาสตร์ตามแนวทางของผม นั่นคือนำหมายเลขพุทธศักราชมาบวกรวมกันแล้ววิเคราะห์ประกอบดวงดาวในจักรราศี ปีนี้ สองบวกห้าบวกหกบวกสี่เท่ากับสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดคือราหู สิบเจ็ด เป็นราหูภายนอกประกอบด้วยแสงและความร้อนไม่ใช่แค่ความมืดอย่างเดียวนะครับ แต่ยังคงเป็นธาตุลม และ เมื่อพิจารณาประกอบราหูในจักรราศี วันนี้สถิตเรือนการเงินทำหน้าที่ล้วงทรัพย์ชะตาแผ่นดินหรือดวงเมือง แถมดาวอังคารลูกน้องสำคัญของราหูเนี่ยยังเดินอ้อมวนไปเวียนมา กับดาวเสาร์ไปได้มาตรฐานดีเรียกว่าเกษตรนะครับ คำว่าเกษตรในทางโหราศาสตร์ไม่ได้หมายถึงการทำไร่ไถนาการเลี้ยงวัวเลี้ยงกบ แต่หมายถึงความสมบูรณ์ความมั่นคง เมื่อ ดาวเสาร์เป็นเกษตร สำหรับปีนี้ดาวเสาร์จึงอยู่ในตำแหน่งของความสมบูรณ์ ความมั่นคงอันนี้ เป็นดวงดาวที่ส่งผลดีกับชะตาแผ่นดิน และทั้งหมายเลขพุทธศักราช กับดวงดาวในจักรราศี ส่งผลให้เกิดความเป็นไปในแผ่นดินตามอิทธิพลของราหูหมายเลขสิบเจ็ด นั่นคือการเกิดลม สี่ประการดังต่อไปนี้ ลมที่หนึ่ง คือลมปาก ปีนี้ ในวงการเงินวงการบันเทิงจะมีการปล่อยข่าวโจทย์ขานกันแบบข่าวลือเฟกนิว ซึ่งไม่ใช่สามัญธรรมดาอย่างที่หลายคนคุ้นเคยหรือเคยคุ้น แต่ข่าวนี้จะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกิดความโกรธแค้นเครียดแค้นชิงชังและนำสู่ความเสียหายมหาศาลกับบุคคลกับองค์กรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมเน้นย้ำว่าไม่ใช่ข่าวลือข่าวปล่อยเฟกนิวแบบธรรมดาทั่วไป เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนา เดือนสิงหาคมหรือเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ ลมที่สองคือลมพายุ อันนี้เป็นภัยธรรมชาติครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเคยเห็นคลิปลมหมุนลมงวงช้างหรือกระแสลมแรงๆต่างๆมาแล้ว แต่ปีนี้จะเป็นก้อนที่ใหญ่กว่านั้นครับสร้างความเสียหายยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กับทั้งจะมีผู้เสียชีวิตด้วย ช่วงเดือนที่เกิดขึ้นคือเดือนมีนาหรือเดือนกันยายน ลมที่สามคือลมลวงปีนี้ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นลงรุนแรงมากกับเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะท่านที่ติดตามหรือเล่นเงินดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือ Litecoin ฟังแล้วจับตาไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะจะเกิดสถานการณ์ผันผวนระหว่างเงินปัจจุบันกับเงินดิจิทัล สร้างความเสียหายและสร้างผลกำไรในวงกว้างซึ่งรายการนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียครับกระแสลมลวงที่ว่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม และเพราะว่า ธุรกิจการค้าการลงทุนทรุดตัวด้วยสถานการณ์ของโรคระบาด เลยทำให้ปีนี้บ่อนพนันธุรกิจสีเทาและธุรกิจเสี่ยงโชค เติบโตรุดหน้าแบบก้าวกระโดด ซึ่งธุรกิจนี้จะทำให้วัยรุ่นหนุ่มสาวหลายคนร่ำรวยอู้ฟู่อย่างผิดหูผิดตา ลมสุดท้าย ลมที่สี่ นั่นคืออารมณ์ครับ ถือเป็นปีแห่งการประท้วง แต่ต้องบอกก่อนว่าภาพที่ท่านเคยเห็นผู้คนจำนวนมากชุมนุมประท้วงปิดถนนปิดเมือง อาจจะไม่มีให้ได้เห็นอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ จะเป็นการชุมนุมประท้วงแบบกลุ่มย่อย และไม่ใช่เฉพาะกลุ่มการเมืองเท่านั้น แต่จะมีทุกกลุ่มครับ ทุกเรื่องทุกหย่อมย่านคนงานไม่พอใจก็ประท้วงเจ้าของกิจการ ประท้วงเจ้าของบริษัท นักเรียนไม่พอใจก็ประท้วงครูประท้วงอาจารย์ประท้วงเจ้าของโรงเรียน ลูกค้าไม่พอใจแต่เดิมเนี่ยครับก็ไปโพสต์ Facebook แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ รวมตัวกันประท้วงปิดหน้าร้านอาหารนั่นแหละครับซึ่งตรงนี้บางวันบางเวลาอาจจะเกิดขึ้นพร้อมกัน คนละกลุ่มคนละเป้าหมายคนละพื้นที่ แต่ประท้วงเหมือนกันวุ่นวายกันทั้งเมืองนี่แหละครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปี สุดท้าย ไม่ได้เกี่ยวกับลมครับ แต่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ปีนี้สวรรค์และนรกต้องการสร้างสรรค์ความบันเทิงจึงต้องการคนดีมีฝีมือจำนวนมาก ผมเนี่ยได้ไปเปิดดูบัญชีสวรรค์นรกมาเรียบร้อยแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ ต้องการนักเขียนมือหนึ่ง คนเขียนบทภาพยนตร์มือทองนักกลอนนักกวีโดยเฉพาะนักกลอนอักษรนำหน้าชื่อว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอย่าพูดเลยครับ เอาเป็นว่า นักกลอนคนเนี้ย เหล้าอย่ากินให้มากนัก ผมพูดแค่นี้วงการน่าจะรู้ว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็ยังมีผู้กำกับภาพยนตร์มือทอง คนจัดไฟจัดแสงคนอยู่ในธุรกิจแสงเรื่องของไฟ รวมทั้ง นักหนังสือพิมพ์เรื่องชื่อ ไม่บอกว่าชื่ออะไร ทั้งหมดทั้งปวงนี้ต้องเป็นมือหนึ่งมีผลงานเป็นที่ยอมรับต้องการจำนวนมากด้วยนะครับ แปลความขยายความคือปีนี้บุคคลที่อยู่ในสายอาชีพดังกล่าวจะเสียชีวิตตายกันเป็นเบื่อตามบัญชาความต้องการของสวรรค์และ นรก เหตุการณ์นี้จะเกิดเกือบทุกเดือนแต่อาจจะมากหน่อยคือ ช่วงเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน ส่งท้ายกันอีกสักนิดครับ พี่น้องเกษตรกรปีนี้ทิศทางลมผิดปกตินะครับ แมลงศัตรูพืชแมลงบินจะมากเป็นพิเศษและปราบยากหน่อย ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆช้าง ช้างจะรวมตัวกันบุกทำลายพืชผลและบ้านเรือนมากกว่าและรุนแรงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูขอความสุข จงบังเกิดแก่ท่าน สามวลี จงมีแด่ทุกท่าน ปลอดภัยปลอดโรคปลอดหนี้ สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู